ทุกท่านครับโปรดต้อนรับนางสงกรานต์ไอคอนสยามของเราคุณมินนี่นิชาโยนตรลักษณ์หรือคุณมินนี่ G I-DLE
Please support to welcome Miss สงกรานต์ twenty twenty-four คุณมินนี่
เรียกว่าเป็นการปรากฏโฉมของนางสงกรานต์ ครั้งแรกนะครับของคุณมินนี่นิชาไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยครับหนึ่งในสมาชิกของวง G I-DLE นะครับวันนี้งดงามราวนางฟ้าจริงๆสำหรับนางสงกรานต์ไอคอนสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมโหธรเทวีนะครับ
ค่ะช่วงนี้
เราขอใช้ช่วงเวลานี้กันสักครู่หนึ่งนะครับให้ทุกท่านได้เก็บภาพอันงดงามนี้กันก่อน ถือว่าเป็นการ หาชมได้ยากจริงๆครับที่เราจะได้รับชม นางสงกรานต์ ประจำปีนะครับที่ได้รับเกียรติจากศิลปินระดับโลกอย่างคุณมินนี่นะครับได้แต่งกาย ด้วยอาภรณ์ไทยของเราแล้วก็เครื่องประดับโบราณ
ค่ะ
ที่เรียกว่าถอดแบบนะครับตามตำนานของไทยเรา มาได้อย่างถูกต้องสวยงามขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับสำหรับการแต่งกายของคุณมินนี่นะครับแน่นอนว่าได้แต่งกายเป็นนางสงกรานต์นะครับหรือว่า นางมโหธรเทวีครับทรงพหุรัตน์ทัดดอกสามหาวอาภรณ์แก้วนินรัตน์ภักษาหารเนื้อทรายพระหัตถ์ซ้ายทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูลนะครับเสด็จนอนลืมตามาเหนือหลังมยุราเหนือ หรือนกยุงนั่นเองตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราทุกๆท่านด้วยนะครับ
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ ริ้วขบวนแห่นางสงกรานต์ของเราที่แสนสวยงามในวันนี้นะครับและเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตได้พูดคุยกับคุณมินนี่กันสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกท่านครับขอเสียงกรี๊ดได้กับคุณมินนี่สักครั้งนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณมินนี่นิชานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงครับสวยไหม
เป็นยังไงบ้าง สวยไหมคะสวยมาก
ด้านหน้าตอนนี้หลายคนเหมือนจะละลายลงไปแล้ว
ละสายตาไม่ได้เลยค่ะพี่
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้คุณมินนี่ G-I-DLE นะครับมาแต่งกายเป็นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของไอคอนสยามนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นเกียรติเหมือนกันค่ะ
นี
นี่่
โอ้แค่พูดยังแบบจะละลายเลยนะ
เสียงก็หวานหน้าก็หวานนะคะ
เออ ก่อนอื่นนี้ต้องขอถามคุณมินนี่ก่อนเอ่อได้มีโอกาสในการที่จะแต่งกายในชุดไทยๆเครื่องประดับไทยๆอย่างนี้บ้างไหมครับคุณมินนี่
เอ่อเคยมีโอกาสได้แต่งชุดไทยบ้างนะคะ แต่ว่าไม่เคยได้ใส่เต็ม ศีรษะจรดเท้าขนาดนี้นะคะ
แต่งเต็มขนาด
จัด
แต่งเต็ม
นี้
เต็ม
จัดเต็มขนาดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ตอนที่เห็นตัวเองในกระจกครั้งแรกนะคะขนลุกเลยค่ะ
ค่ะ
โอ
อืมโอ้เราก็เป็นนางสงกรานต์ได้
้ โหวันนี้วันนี้ดูขลังจริงๆแล้วก็คือเป็นนาง
สวย
ใช่
สงกรานต์เลย
สง่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เครื่องประดับคือจัดเต็มมาก
ครับ
อ๋อ
วันนี้ได้มาแต่งกายเป็นนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของไอคอนสยามนอกจากความตื่นเต้นแล้ววันนี้เราถือว่าเราเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับคุณมินนี่เพราะคุณมินนี่เองเป็นศิลปินเรียกว่าระดับโลกเลยวันนี้เนี่ยถือว่าผมว่าคงไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ซะทีเดียวแล้วตัวคุณมินนี่เองนี่ถือว่าเหมือนเป็นพลังสำคัญในการที่จะบอกต่อวัฒนธรรมไทยของเราวันนี้เดี๋ยวภาพของนางสงกรานต์วันนี้ออกไปนี้ทั่วโลกจะได้เห็นความสวยงามความรู้สึกมันพอจะสามารถอธิบายได้ไหมฮะว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
จะได้เห็น
ค่ะก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รู้ว่าทางไอคอนสยามได้เชิญเอ่อให้หนูมาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้ใช่ไหมคะก็รีบตอบตกลงเลย
ครับ
ว่าอยากมากเลยค่ะ แล้วก็หนูไม่ได้มีโอกาสกลับมาเอ่อที่ไทยตอนช่วงสงกรานต์นานแล้ว ก็คิดถึง
อืม
บรรยากาศสงกรานต์ที่เมืองไทยมากๆนะคะหนูก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนสำคัญในการเอ่อถ่ายทอดวัฒนธรรมดีๆของของประเทศไทยให้เอ่อชาวต่างชาติหรือว่าคนอื่นๆได้เห็นค่ะ
อ่าก็เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมนะ
นี่นี่ วันนี้เนี่ยใครได้เห็นนี้จะต้องรู้เลยว่าแม่นางสงกรานต์ไทยของเราคือสวยจริง
เออเรียกว่าเป็น
สวยไหมคะสวยไหมคะ
สวยมาก
ๆโอ้โห
แต่ขอขอเสียงหน่อยได้ไหมสวยไหมคะ
สวยไหมคะสวยไหมคะ
นี่
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอกฉันท์ครับ
<laughs> สวยเลยอ่ะแล้วอย่างปีนี้ค่ะคุณมินนี่ค่ะมี plan ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์อยากจะไปทำอะไรที่ไหนหรือไปทำบุญที่ไหนบ้างไหมคะ
อืม ครับ
โอ้โห ถ้าเป็นไปได้นะคะ หนูอยากไปกลับมาเล่นน้ำสักครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเล่นน้ำครั้งล่าสุดที่เมืองไทยน่าจะสมัยประถม
โอ้โห
ได้ ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยเอ่อ schedule ใช่ไหมคะ เมื่อวานหนูก็มีงานที่ต่างประเทศ วันนี้บินมาที่เมือง
ครับ
ค่ะ
ไทย พรุ่งนี้ก็ต้องบินกลับไปทำงานต่อแล้วค่ะ
โอ
อ๋
้
ใช
อ
ยเราโชคดีจริงๆนะที่
่
ค่ะ
วันนี้เราได้คุณมินนี่มาเป็นนางสงกรานต์ไอคอนสยามเพราะว่าคิวแบบอย่างที่รู้ๆกัน
คิวแน่น คิวแน่นมากค่ะแต่อยากมามากก็เลยหาทางทุกวิถีทางให้ได้แวะมาแป๊บหนึ่งก็ยังดีค่ะ
เอ อ เอา เอาอย่างนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะเฉียวไปเล่นน้ำสักแวบหนึ่ง
อาจจะหลังเลิกงานแล้วเดี๋ยวเนียนๆเปลี่ยนชุด
อ่า
แล้วก็อาจจะไปเนียนๆเล่นน้ำกับแฟนๆแถวนี้
แอบแอบแวบแวบแอบแวบแวบ
แอบแวบๆใช่ค่ะ
จะได้มีโอกาสเล่นน้ำอืมค่ะ
จะได้มีโอกาส นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับคุณมินนี่เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าคุณมินนี่เนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง G (G)I-DLE นะครับที่อยู่ที่เกาหลีเลย
ใช่ค่ะ
ปกติถ้าเกิดคนเกาหลีเขามาท่องเที่ยวที่ไทยอันนี้ต้องฝากถามทางคุณมินนี่แล้วว่าเขาจะชอบอะไรที่ไทยเราเป็นพิเศษพอจะทราบไหมฮะ
ค่ะ อันดับแรกน่าจะอาหารหรือเปล่าคะ
อาหารไทย
อ๋อ โอ้เมืองไทยอาหารดังมาก
เมืองไทยอาหารอร่อยมากค่ะ
อร่อย
แล้วทุกครั้งที่หนูมีโอกาสได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยใช่ไหมคะทีมงานก็คือติดใจอาหารไทยมากค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
วันนี้วันนี้เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ครับ
มื้อกลางวันก็คือทุกคนจัดแล้วผัดไทยกระเพราหมู
โอ้
ครบเลย
happy กันทั่วหน้าค่ะทีมงานเกาหลี
ก็คืออาหารไทยเป็นอันดับแรกๆเลย
<laughs> นี่
ใช่ค่ะ
นะคะ
อร่อยมาก
หรือหรือถ้าจะให้ง่ายสุดนี่เดินเข้าไปในสุขสยามของเรานี่มีทั่วประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่เลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ชั้นใต้ดินมีมีตลาดตลาดนะเหมือนตลาดใช่ไหมคะ
ตลาด ใช่
ใช่
ตลาดกลางคืน
เหมือนสุขสยามด้าน
ใช่สี่
ใช่
ล่าง
ภาคเลยครับ
ใช่
ใช่มีทุกอย่างมีครบจริงๆค่ะอาหารไทยหนูว่าที่สุดแล้วค่ะ
เนาะเพราะว่าสตรีทฟู้ดตอนนี้คือดังไประดับโลกแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะช่วงนี้นอกจากจะได้มาร่วมพูดคุยกับคุณมินนี่นะครับวันนี้พิเศษจริงๆทุกคนเขาบอกว่าเนเวอร์แลนด์ทุกคนมาวันนี้
ค่ะ
คุณมินนี่เตรียมเกมมาให้เล่นด้วยอยากเล่นไหมฮะ
อุ้ย วันนี้มีเกมด้วยเหรอคะ
อยากเล่นไหมคะ
วันนี้มีเกมด้วย
เนี่ย อ่า
เออเดี๋ยวเราจะคัดสรรผู้โชคดีของเราสามคนมาเล่นเกมกันคุณปิงปิง
โอ้โหเล่นเกมร่วมกับคุณมินนี่อ่
ค่ะ
เออกติกาในการคัดง่ายมากไอคอนสยามเรามีการชวนทุกคนเนี่ยมาสาดน้ำกันที่ริเวอร์พาร์คแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
า ค่ะ ค่ะ
และนอกจากชวนมาสาดน้ำกันแล้วเนี่ยเราชวนทุกคนใส่เสื้อลายดอกมาด้วย
อ๋อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์
ใช่ครับจะได้เข้าธีมกันสดใสสดใสไง
ค่ะ ใช่สดใสมากหนูเห็นหลายๆคน
อืม เนี่ยนะ
คุณพ่อคุณแม่หนูก็ชุดลายดอกมานะ
โอ้นี่ข้างหน้า
เอ๊ะ
คะใช่ค่ะ
เลย สวยมากครับน่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้คัดทั้งหมดสามท่านวันนี้ที่สวมชุดลายดอกมาเดี๋ยวให้คุณมินนี่เลือกเลยนะ
สามท่านค่ะ
หนูหนูเลือกได้เหรอคะ
สามท่านเนี่ยฮะ
สามท่านอยากได้สีอะไรดีคะ
ไหน ชอบสีอะไรเราจะเลือกมาเล่นเกมช่วยคุณมินนี่เล่นเกมด้านหน้า
โอ้
ชอบสีชมพูค่ะ
สีชมพู
มีไหมฮะลายดอกสีชมพูด้านหน้า
โอ้ โอ้ยมีแล้วหนึ่งท่านค่ะ
วะ
<laughs> มีไหมมีไหม ลายดอกสีชมพูมีไหมฮะไหนไหนไหน
เสื้อได้ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
ไหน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 นู้น
นี่ค่ะขออนุญาตยกมือนิดนึง
โอเคไหมสวยพอไหม
สวยมากค่ะ
เอามา
สุด อาเชิญมาด้านหน้าเลยค่ะอันนี้ท่าน
คนแร ก ยินดีด้วยฮะ
ท่านแรกนะคะเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานเรา เอ่อเปิดทางให้นะ
คนที่คนจะแน่นนิดนึงนะคะ
เอาวันนี้คนจะแน่นิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราเลือกคนที่สองรอเลย
ค่ะ
ไหนเสื้อลายดอกใครใส่เสื้อลายดอกชูมือไว้หน่อยเดี๋ยวให้คุณมินนี่เลือกเลยชอบคนไหนครับ
มีสีม่วงไหมนะ
สีม่วง
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
เสื้อลายดอกสีม่วงค่ะยกมือหน่อยค่ะ
สีหวานหวานสีหวานหวาน
ใครคะคนข้างหน้าคนคนข้าง
เอ อ
ท่านไหนคะท่านนี้ได้ไหมคะ
หน้า ได้ค่ะมีสีม่วง
คน
มีสีม่วงโอเค
เอามาเล
เย
ย้
ด้านนี้สองค่ะ
ได้ท่านที่สองแล้วนะฮะอ่ะอีกสักหนึ่งท่านครับอีกสักหนึ่งท่าน
สีแดงได้ไหมคะ
สีแดง
เสื้อลายดอกสีแดง
ท่านนี้เลยค่ะ โอเค เรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ
อันนี้ท่านที่หนึ่งนะคะท่านที่สองและ ท่านที่สามค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสาวเสื้อลายดอกนะคะสีชมพูสีม่วงและสีแดง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ออกมานี่รู้หรือยังครับว่าเราเอ่อเรียกออกมาทำอะไร
ทราบไหมคะไม่ทราบ ฮะ
ถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวเปิดเพลงเอ่อ
เล่นเกมเล่นเกม
จะให้เต้นเหรอ
ของคุณมินนี่ให้เต้นเต้นได้ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะฮะสำหรับเกมของเราง่ายๆนะครับ เราจะให้ทั้งสามคนเนี่ยนะเป็นผู้ช่วยคุณมินนี่เดี๋ยวผมจะมีคำถามง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของสงกรานต์ให้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วให้ช่วยคุณมินนี่ตอบเราจะมีคนละหนึ่งคำถามนะฮะอ่ะคนไหนเป็นคนที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ท่านที่หนึ่งค่ะ
อ่ะคนที่หนึ่งขยับมาอีกสักหน่อยจ้ะเนอะ
เชิญขยับมาด้านหน้าเลยค่ะ
ฟังคำถามให้ดีๆนะฮะไม่ยากไม่ยากสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งของเรารวมถึงถามคุณมินนี่ด้วยเดี๋ยวจะต้องช่วยกันตอบนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากจะบอกเพื่อนๆของเราที่อาจจะเป็นเป็นชาวต่างชาติเป็นท่านที่มาท่องเที่ยวให้รู้จักกับเอกลักษณ์ของสงกรานต์เออเราจะ ควรที่จะแนะนำ อะไร ที่จะทำให้เขาเข้าใจมากที่สุดสามสิ่งครับ พร้อมไหมฮะ
หนูก่อนไหม
มีเวลาสิบวิด้วยกัน
จับเวลาด้วย
ช่วยกันตอบได้เลยนะฮะ
อ่า
อ้าวผู้ช่วยเราหันมามองท่านที่เราจะช่วยด้วยครับ
สบตากันนะคะ
เหมือนแบบเก่งไปแล้วตอนนี้เหมือนตัวเก่งไปแล้ว
ตอนนี้คือทีมเดียวกันนะคะ
โอเคนะมีเวลาสิบวินะฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมา สงกรานต์พูดใส่ไหมพูดใส่ไหม
สามอย่างสามอย่างสามอย่าง
อาหารไทยค่ะ
อย่างอย่างแรกคือ
อาหารไทย
อาหารไทย
อาหารไทย เกี่ยวกับสงกรานต์ไหมอาหารไทยเออเอาคุณมินนี่รู้ไหม
เสื้อลายดอกค่ะ
เสื้อลายดอกชงฮะ
เสื้อลายดอกเออ
น้ำค่ะ
น้ำ
น้ำ
น้ำเอามาทำอะไร
เอ่อ
ทำอะไรฮะ
เหมือนช็อกไปแล้วตอนนี้
ทำอะไร
เอามาเอามาทำอะไร
วัด วัดน้ำ
วัดน้ำ
เออ
อะไรคือวัดน้ำ
สาดน้ำหรือเปล่าสาดน้
สาดได้ไหมเออ
<laughs> อีกข้อหนึ่ง
วัดน้ำนะ
อีกข้อหนึ่งคุณมินนี่ได้ไหมฮะสงกรานต์เรานึกถึงอะไร
อีกข้อหนึ่งมีมีแนะนำไหมคะ ก่อกองทราย เอาไปวาด
ก่อกองทรายเอาปรบมือให้หน่อย้
เย เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ฉันลุ้นมากเลยคะวัดน้ำไหมคะ
เหมือน เหมือนแบบปึ๊ดแล้วไปเลยเมื่อกี้นี้
เออ ตอนนี้เหมือนแบบหลุดไปเลยจิตหลุดไปแล้วนะคะ
นะฮะอ่ะคนคนแรกคนแรกถือว่าผ่านแล้วคนแรกถือว่าผ่านแล้วเดี๋ยวมีรางวัลให้ฮะ
อ่า โอเค
ท่านที่สองมาขยับขึ้นมาหน่อย
เชิญมาค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงเรื่องของสามสิ่งนะคะที่
เออ
ค่ะ
พูดถึงสงกรานต์บ้านเราสามสิ่งได้พูดไปเรียบร้อยแล้วถัดมาค่ะถ้าเกิดว่าคุณมินนี่มีโอกาสได้ชวนเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทยขอสามสถานที่ที่จะนิยมเล่นสงกรานต์ในประเทศไทย
ครับ เออ ครับ เอาแบบเอาแบบเอ่อถนนหรือที่ดังๆที่แบบพูดปุ๊บรู้จักปั๊บอะไรแบบนั้นน่ะ
เออ ถนนอะไรนะ
เอ
ถนนอะไรนะขอสามที่
อ เอาแบบวัดน้ำเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะเอาแบบ
วัดน้ำไม่เอาแล้วนะคะ
เอาแบบเป๊ะๆแล้วนะ <laughs> พร้อมไหมฮะ
เราไม่เอาสิบวิเนาะเอาสิบวินะ
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับถนนแรกฮะ
ถนน
ำอ่าไอคอนสยามค่ะ
ไอคอนสยามค่ะ
เยี่ยม แม่อยู่เป็นด้วยเออเอาคุณมินนี่ได้สักที่ไหมฮะ
เชิญค่ะ
ถนนข้าวสาร
นี่
เย
ค่ะ
้
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
และอีกที่หนึ่งค่ะ
สีลมค่ะ
สีลมนี่
ปรบมือให้หน่อยแล
เย้
วสาม้ข้ออย่างรวดเร็วโอ้น่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะ เรียกว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยนะคะที่พูดถึงสงกรานต์ปุ๊บในประเทศไทยนะคะผู้คนก็ต่างไปเที่ยวกันนะคะ
ถูกต้องฮะอ่ะคนที่สามฮะเสื้อแดงลายดอกของเรา คนนี้เนี่ยจะยากสุด บอกเลยเพราะคุณจะต้องทำอะไรรู้ไหม คุณจะต้องอ่านใจคุณมินนี่ฮะ
โอ้ย ทายใจทายใจ
ลองลอง ลอง ลองลองจ้องลองจ้องไปแล้ว
เขินแล้วเนี่ย
ตอน อ๋ออ่านอ่านใจสิตอนนี้คุณมินนี่คิดอะไรอยู่
หายใจลึกๆนะคะ
ดูออกไหมคิดอะไรอยู่ ไปแล้วไปแล้วฮะตอนนี้ไปแล้ว
เอาไปแล้วตอนนี้ตอบไม่ได้แล้วนะค่อยๆหายใจลึก
ตัวจะเหลวลงไปแล้วอ่ะเออ
อยากอยากเล่นน้ำใช่ไหมคะตอนนี้
อยาก
<laughs> อ่ะกติกาของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทายใจคุณมินนี่ว่าสามจังหวัดที่คิดว่าคุณมินนี่อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์
โอ
มีที่ไหนบ้าง
้
เออลองลองลองดูก่อนลองดูก่อนนี่ส่งสายตาส่งซิกส่งซิก
ลองดูก่อน ส่งสายตาให้กันก่อน
สามที่ให้ให้อ่านใจอย่างเดียวไม่ใช่ให้ส่งซิกด้วย
อันนี้ส่งใบด้วยนะ
เออพร้อมไหมฮะสามที่สามจังหวัดถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับมา
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพที่ที่ที่สอง
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม
เชียงใหม่เอาที่ที่สามที่ที่สาม
่ และอีกที่หนึ่งที่ขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นมีภาคกลางมีเชียงใหม่ภาคเหนือขอนแก่นไปอีสานเลย
ภาคเหนือ อีสาน อ่า
เรียกว่าครอบคลุมอ่า
อันนี้ทายทายใจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
มั่นใจไหมเนี่ย
พอสมควรค่ะ
อ่า มั่นอยู่มั่นอยู่
ผมว่าผมว่ากลัวลักษณะยืนๆแล้วเขาวูบไปจังเลยอ่ะเป็นห่วงจังเลยอ่ะเออเอามาคุณมินนี่ครับสามจังหวัดเมื่อกี้นี้มีกรุงเทพมีเชียงใหม่มีขอนแก่น
ขอ recheck หน่อย เชียงใหม่ ค่ะ
ค่ะ
มีถูกสักข้อหนึ่งไหมฮะ
เอาสักข้อ
ทำไงดีอะ
ทำไงเนี่ย
ทำไมคะ
ถูกทุกข้อเลย
โอ้ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ เย้
ยินดีนะฮะกับทั้งสามท่านของเรากันด้วยเดี๋ยวเราจะมีเสื้อยืดนะครับจาก
ถูกทุกข้อเลย
Icon Craft นะครับลายพิเศษ inspire กับความเป็นไทยแฝงความสนุกกวนๆให้สนุกขึ้นนะครับด้วย ข้อความที่โดนใจนะครับรวมไปถึงเสื้อคอลเลกชันพิเศษนะครับไอคอนสยาม X นารายา X Character Project ออกแบบโดยคุณเอกทองประเสริฐนะครับ คอลเลกชันนี้เนี่ยเขานำเอาลายดอกไม้ที่บรรจงสร้างโดยฝีมือช่างไทยบนเจดีย์พระอุโบสถวัดโพ ออกแบบมาสไตล์ pop art นะครับใครที่สนใจก็ ไปแลกกันได้นะกับคอลเลกชันพิเศษ
อ่า ค่ะ
เฉพาะสงกรานต์นี้นะครับโดยนำใบเสร็จนะฮะสินค้าครบ สี่พัน บาทไปแลกซื้อเสื้อสวยๆแบบนี้สะสมกันไว้ได้นะครับมีจำกัดด้วยนะ
ค่ะ เรียกว่าเป็น Limited Edition ด้วยนะคะ
สวยมากค่ะ
นี
สวย
อยากได้
่
ไหมคะ
เลยค่ะ
อยากได้เลยโอ้ยคุณมินนี่อยากได้เสื้อ
นะ อ๋อ
ให้ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มอบให้กับทั้งสามท่านก่อนนะฮะ
อ่า
นี่
นี่ผู้โชคดีของเรา
จริงๆสวยคอลเลคชันนี้น่ารักนะใส่แบบใส่ไปเที่ยวใส่ไปช้อปปิ้งได้หมดเลย
ค่ะ
ดูน่าใส่นะคะ ดูน่าใส่สบายนะ
ใส่สบาย
นะฮะ นี่มีทั้งเสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อลายดอกด้วยนะฮะ
ค่ะ มีเป็นคอน limited edition นะคะสีฟ้าแล้วก็สีขาว นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย
วันนี้ทุกคนก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสกันอย่างมีความสุขมากๆเนเวอร์แลนด์ทุกคนนี่แบบยืนยิ้มสดชื่น
เพราะว่าบนเวทีของเราแห่งนี้มีแต่ความสดใสน่ารักใช่ไหมคะ ยิ้มหวานนะ อ่าในช่วงนี้นะคะมอบ ของที่ระลึกนะคะเป็นเสื้อยืดไอคอนคราฟค่ะให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านกันก่อนเลยค่ะ
นี่นะครับเราก็ได้มอบให้กับทั้งสามท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเสื้อยืดจาก Icon Craft ลายพิเศษ inspire กับความเป็นไทยนะครับที่แฝงความสนุกสนานกวนๆให้สนุกขึ้นด้วยข้อความที่โดนใจนะครับกับ สัญลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับก็จะมีนี่ทั้งคอลเลกชันที่เป็นเสื้อยืดนะครับแล้วก็มีเป็นเสื้อลายดอกด้วยนะครับขอบคุณด้วยครับสำหรับคอลเลกชันพิเศษครับเสื้อไอคอนสยาม X นารายา X Collector Project โดยคุณเอกทองประเสริฐนะครับ
อ้าวค่ะ
อ๋อนี่เลยเขามีซองกันน้ำให้ด้วย
อ๋อมีของที่ระลึกให้ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับอ่ายินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะ เอาล่ะผู้โชคดีของเรานะคะวันนี้นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวยสดงดงามวิจิตรงดงามมากๆค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปในฐานะที่วันนี้คุณมินนี่นะครับเป็นนางสงกรานต์ของไอคอนสยามเรียกว่าประจำปีนี้เลยทีเดียวนะครับอยากจะให้คุณมินนี่เนี่ยอวยพรทุกท่านนะฮะในช่วงของวันสำคัญเทศกาลวันสงกรานต์กันหน่อยเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนนะคะขอให้ปีนี้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังอู้ไหว้กันเลยเหรอ
น่ารักมากรับพร
ค่ะ
รับ
รับพร
ค่ะแล้วพรขอให้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ปีนี้มินนี่มีเอ่อเป็นเกียรติมากๆจริงๆที่ได้เอ่อรับให้เป็นนางสงกรานต์ในปีนี้นะคะก็หวังว่าเอ่อจะทุกคนจะได้รับ
พร
energy ดีๆไปไม่มากก็น้อยนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะขอบคุณค่
อ่า อ่
ขอบ
ะ
าเยั้อ้าว
คุณคร บ รู้สึกเหมือนจะเห็นผลทันตาเลยเนาะสดชื่นขึ้นมาเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตได้เชิญคุณมินนี่นะครับเก็บภาพที่ระลึกกันสักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญอยู่ประจำด้านบนเวทีก่อนนะครับแล้วก็โอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านผู้บริหารจากไอคอนสยามครับประกอบไปด้วยคุณอารยาจิตตโรภาสท่านผู้บริหารบริษัทไอคอนสยามจำกัดครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะถัดมาค่ะเรียนเชิญคุณสุมาวงพันธ์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้